สวัสดีค่ะพบกับช่องโฮชิน channel นะคะ วันนี้ก็มารีวิวนะคะ คือจะบอกว่าเมื่อหลายวันก่อนก็คือสั่งนิยายไปน่าจะประมาณวันที่ 23 นะคะ วันนี้นะคะ วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้วันที่ 25 นะคะ ของมาส่งแล้วคือเร็วมากเลยนะคะ ก็จะบอกว่ากลิ่นก็คือ หอมมากนะคะ อันนี้เป็น นิยายยูรินะคะ เรื่อง Gap ทฤษฎีสีชมพูของคุณเจ้าปาน้อยนะคะ ที่มีการแต่งนิยายมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสมาซื้อนะคะ แล้วก็มารีวิว เดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ดูเลยนะคะ แกะเลย มีอันนี้ด้วย แกะแล้วนะคะ โอ้ย เขาห่อดีมากเลยนะคะ โอ้กลิ่นหอมมาก แบบ เหมือนกลิ่นซากุระเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กัน ห่อมาดีมากเลย จะบอกว่ารอนิยายเรื่องนี้มานานแล้วนะคะ เก็บเงินซื้อเป็นปีแล้ว <laughs> เล่มนี้ก็ ราคาน่าจะ609 บาทนะคะ แต่ว่าถ้ารวมค่าส่งใน Shopee ก็649 บาทนะคะ ค่าส่งถูกมากเลยนะคะ กินหอม ไม่มุกอ่อน เดี๋ยวเรามาแกะ กันเลยนะคะ ห่อมาหลายชั้นมาก เลย อ่ะ แกะมาเลย แกะแบบทรงพลังมาก คัตเตอร์ไม่ต้องการแล้ว นี่ อุ๊ย อุ๊ยสวยมากเลย อันนี้เป็นข้างหน้านะคะ อันนี้ไม่ได้แกะซีลนะ เป็นเรื่องแก๊ปทฤษฎีสีชมพูนะคะ นี่ อันนี้ก็ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรข้างในบ้าง แกะเลย นี่ค่ะ ตอนนี้ก็บรรยากาศฝนตกแล้วนะคะ แกะ โอเค นี่ โอ้สวยมากเลย ดูข้างๆเลย นี่นะคะ แกะแล้ว เล่มหนาหนามากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตื่นเต้น เดี๋ยวก็จะมาดูกันนะคะ ว่าข้างในเล่มมีอะไรบ้างนะคะ เปิดมาโอ้ย มีรูปภาพกับที่คั่นหนังสือนะคะ น่ารักมากเลย เป็นรูปคุณสาม อันนี้นะคะ คุณสามแล้วก็น้องม่อนนะคะ วางไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น รูป นี่นะคะ น่ารักมาก สวยด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะคะ อันนี้ด้วย ของคุณเจ้าปาน้อยนะคะ เล่มนี้ก็ราคา 609 บาทนะคะ ต้องรีบสั่งนะคะ เดี๋ยว ถ้าเกิดมันหมดก็อาจจะไม่มีอีกแล้วนะคะ นี่นะคะก็กำลังจะทำซีรีส์นะคะ
ตื่นเต้น
ภายในปลายปีนี้น่าจะได้ดูแน่นอนนะคะ ชื่อเรื่องว่าแก๊ปทฤษฎีสีชมพูนะคะ แต่นิยายยูรินะคะ เรื่องแก๊ปทฤษฎีสีชมพูนะคะ ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อกันที่ Shopee นะคะ ร้านคุณเจ้าปลาน้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
These walls, fighting to create a song. I don't.